อืม
สวัสดีค่ะ วันนี้เราพบกับPanFun Channel กันนะคะ วันนี้เราจะมารีวิว
รีวิวอะไรคะ ไอติมโบราณ
ไอติม โบราณค่ะ
รสอะไรลูก
รสช็อกโกแลตค่ะ
อ่า อันนี้คือเราได้มาจากไหนอีกแล้วเนี่ย
เซเว่นอีเลฟเว่นอีกแล้วค่ะ
เท่าไหร่คะ
ราคา ยี่สิบบาทค่ะ
อ่า เดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลย แกะเลยค่ะ อืม ไหนขอดูหน้าตาข้างในเป็นไงคะ
เป็นเป็นแท่งไอติมด้วยค่ะ
อ๋อ ไหนขอดูหน่อยสิคะ อ๋อ เป็นขนมปัง และไส้ข้างในเป็นช็อกโกแลตใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะนี่
อ๋อ
เรามาชิมกันเลย
เป็นไงคะ ขนมปังกรอบไหม
กรอบค่ะ
แล้วส่วนเนื้อไอติมข้างในเป็นไงคะ ถึงยัง
ถึงแล้วค่ะ
อืม ดูเสียง ดูเสียงกรอบมากเลย
อร่อยมากเลยค่ะ
อืม อันนี้ถ้าเพื่อนๆอยากกินหาซื้อได้ที่ไหนนะคะ
เซเว่นอีเลฟเว่นค่ะ
เซเว่นอีเลฟเว่นอีกแล้ว เซเว่นอีเลฟเว่นมีหลายอย่างเลย อืม
ตอนนี้ก็อิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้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 งด้วยนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ